ตั้งใจไม่ได้ว่าจะไปซื้อกล้วยทอดหรอกนะ ว่าจะไปซื้อผักคะน้าที่ตลาด แต่พอดีดันไม่มีเงิน ก็เลยจะไปกดตังค์กดเงินที่ตู้ ATM จะเจอร้านกล้วยทอดอยู่ข้างตู้ ATM ก็ไม่รู้ว่ากล้วยทอดมันอยู่ข้างตู้ หรือว่าตู้อยู่ข้างกล้วยทอดก็ไม่รู้ มันก็เลยไปยืนรอคิวกดตังค์ จมูกก็หอมเหลือเกินไอ้ที่ทอดอยู่ในกระทะเนี่ย ก็มองไปกล้วยทอดอินโด นี่ดูเขาแบบว่ามีกรรมวิธี สามีเป็นคนทำ เมียเป็นคนทอดอะนะ ก็แบบว่าพันแป้งเข้าไปที่กล้วยที่มัน ทีนี้พอนั้นเสร็จเขาก็เอามาทอดเลย ดูกระทะใหญ่มาก ประมาณ 10 นาทีอะ กล้วยมันก็สุกแล้วนะ แล้วมันก็ลอยลอยขึ้นแบบนี้แหละ ไอเราก็ว่าจะไม่ซื้อนะตอนแรก ก็ไปถ่ายคลิปเขาก็จัดไปซะ 50 บาท แต่จริงๆมันเริ่มต้นที่ 20 30 40 50 นะอยู่ ซึ่งร้านมาอยู่ตรงข้างๆธนาคารออมสินสาขาบ้านไผ่เนาะ หรืออยู่ตรงด้านหน้าของที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่นะ ใครสนใจไปตำกันได้เลย อร่อยกรอบ รสชาติดีมากทุกคน